สวัสดีจ้า มาจ้ะ มาลุ้นลาวพัฒนาของวันที่ 7 กันพี่น้อง ตรวจของวันที่ 4 ก่อนเนาะจ้ะ เพิ่นออก 79 57 ว่าซั่น 79 ล่างเนาะ ตรงนี้อยู่ล่างเพิ่น บนเพิ่นออก 57 ของแม่มิลาเป็น 57 แล้วจ้ะเด้อ มีฮอดสามตัวพี่น้อง บ่ได้จับคู่ใส่นี่เนาะ 57 ว่าซั่น ตรงบนพร้อม ตรงหลักพร้อมเนาะ หลัก 10 หลักหน่วย ข้างล่างก็ 79 เลขแม่มิลาบ่เข้า 79 เนาะ มีแต่ 67 ว่าซั่น เข้าวิ่งรูดตัวนี้เนาะจ้ะเนาะ เอาวิ่งรูดไว้ที่ 6 ตรงนี้บ่มา มาแต่ตรงนี้ เลข 9 ตรงนี้เนาะ อยู่บนและอยู่ล่างก็สิเป็นจังซี่บ่ แม่มิลาก็บ่รู้เด้อจ้ะเด้อ ซื้อบ่เป็นของลาว ทุกลาวล่ะจ้ะ และฮานอยซื้อบ่เป็น จัดหนักแน่จ้ะ หวยรัฐบาลล่ะพี่น้อง จัดได้คักได้แน่ งวดหน้าเอาใหม่ ก็สิลงให้พี่น้องชม เดี๋ยวลูกฝันแม่นๆ ก่อน ใกล้ๆ มื้อก่อนเนาะพี่น้อง เอา ตรวจเบิ่งพี่น้อง แม่มิลามันสายนะ คันสายแม่มิลาจะรีบๆ จังใดบุ ทุกวันล่ะ ค่ะ ยากเนาะ เอา สูตรคำนวณบนจ้ะ หลัก 10 หลักหน่วย 10 ได้ 2 ได้ 8 ได้ 9 หลักหน่วยได้ 3 4 5 ลาวสตาร์ลงให้เด้อจ้ะเด้อ ลาวสตาร์เข้าดีเข้าทุกวันนะโลด 23 24 แม่มิลาจับไว้สี่คู่ 83 84 83 84 จับบนไว้สี่คู่ ล่างจ้ะ สูตรคำนวณล่าง คำนวณมาจากเลขออกล่างเนาะจ้ะเนาะ หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 2 ได้ 7 ได้ 6 หลักหน่วยได้ 7 8 9 ว่าซั่น 27 28 เอา 79 69 79 69 วิ่งรูดบนและล่างจ้ะ วิ่งรูดบนล่าง เป็นแนวทางเนาะจ้ะเนาะ ลาวพัฒนาจะเป็นลูกปิงปองมา อยู่ที่ว่าเฮาเฮ็ด เพิ่นจับมาถืกเลขเฮาบ่นะ มันคือลาวสตาร์เด้ พี่น้องเข้าไปชมลาวสตาร์เด้ เข้าทุกวันปังทุกมื้อ วิ่งรูดบนล่างที่ 2 จ้ะ นี่ชนกันอยู่แบบนี้ แบบนี้ เอามาวางไว้หม่องนี้เนาะ เอาหยังบัดนี้ เอา 9 เนาะ 9 หลัก 10 9 หลักหน่วย นี่ แม่มิลาจับไว้ให้สี่คู่บนและล่าง อันนี้สูตรล่าง เอาประมาณนี้จ้ะพี่น้อง เฮ็ดยาวหลาย ฟังนั้นแล้วนั้นจบเนาะพี่น้องเนาะ ฮานอยบ่ได้ลงให้ได้จ้ะเด้อ คอมเมนต์มา เอาหลัก 10 หลักหน่วยก็ได้ แม่มิลาค่ายากเนาะพี่น้องเนาะ เอาประมาณนี้จ้า เน็ตก็บ่ดี โหลดช้า โหลด 2 นาที 3 นาทีก็โหลดช้า นั้นแล้ว นั้นแล้วแหมพี่น้อง เอาประมาณนี้จ้า รวยทุกมื้อ เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า